สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำคุ้กกี้อร่อยๆกัน ตัวนี้จะเป็นคุ้กกี้นิ่มเนื้อหนึบหนับ สอดไส้ด้วยดาร์กช็อกโกแลตเยิ้มๆแบบนี้เลยนะคะ
สำหรับสูตรกดดูคำอธิบายตรงลูกศรใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้พายยางบี้เนยให้พอเข้ากันนะคะ ผสมให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันไม่ต้องถึงกับขั้นตีให้ขึ้นฟูนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวและเกลือค่ะ ใช้พายยางอันเดิมเนี่ยแหละนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เขาเข้ากันดี แรกๆเราอาจจะรู้สึกว่าเขาผสมเข้ากันยาก แต่เดี๋ยวคนไปสักพักน้ำตาลเริ่มละลายเขาจะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเองนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมของเราก็เนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเติมไข่ไก่ลงไป แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ คนส่วนผสมให้ทุกอย่างเขาเข้ากันดีนะคะ เนียนเป็นเนื้อเดียวกัน วันนี้อุปกรณ์ที่เราใช้ผสมมีแค่พายยางอันเดียวเท่านั้นนะคะ ผสมง่ายๆเลยไม่ยุ่งยาก สูตรนี้ไม่ต้องตีเนยให้ขึ้นฟูนะคะ คนไปสักพักหนึ่งส่วนผสมของเราก็จะเนียนเข้ากันเป็นเนื้อครีมแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะเติมแป้งลงไปค่ะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดา เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆคลุกเคล้าส่วนผสมของแป้งกับตัวเนยให้มันเข้ากันนะคะ ช่วงแรกๆนี้ให้ระวังด้วยนะ อย่าคนแรงเดี๋ยวแป้งเขาจะฟุ้ง คนแค่ให้พอเข้ากันก็พอนะคะ เราจะไม่ผสมนาน เดี๋ยวคุ้กกี้ของเราจะออกมาเนื้อแน่นและแข็งค่ะ พอแป้งเขาเข้ากันดีแบบนี้แล้ว เราก็จะเติมดาร์กช็อกโกแลตสับลงไปค่ะ สำหรับใครที่ไม่ชอบหวานนะคะ แนะนำให้ใช้ดาร์กช็อกโกแลต 70% ขึ้นไปนะ ส่วนในคลิปเนี่ยมดใช้ 74% ผสมกับมิลค์ช็อกโกแลตเพิ่มความหอมค่ะ ผสมจนเข้ากันดีเสร็จแล้วเราจะมาแบ่งคุ้กกี้ให้เป็นชิ้น ในคลิปนี้มดใช้สกู๊ปไอติมขนาด 4.5 เซนนะคะ หรือถ้าใครจะชั่งน้ำหนัก น้ำหนักมันจะอยู่ที่ประมาณชิ้นละ 43 กรัมค่ะ ถ้าชั่งตามนี้เราจะแบ่งคุ้กกี้ในสูตรได้ 11 ชิ้นนะ หรือใครจะแบ่งขนาดเท่าไหร่ เล็กใหญ่แค่ไหนเลือกเอาตามชอบเลยนะคะ พอแบ่งแป้งเสร็จแล้วเราจะนำไปแช่เย็นประมาณ 30 นาที เพื่อให้ตัวคุ้กกี้เขาแข็งขึ้นนะคะ เวลาเรานำมาปั้นมันจะได้ปั้นได้ง่าย ตอนนี้ก็แช่เย็นจนครบเวลาแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะนำดาร์กช็อกโกแลตสอดไส้ลงไปกันค่ะ แผ่แป้งคุ้กกี้ของเราให้เป็นหลุมนะคะ เสร็จแล้วนำช็อกโกแลตที่เตรียมไว้ใส่ลงไปตรงกลาง ปริมาณมากน้อยตามชอบเลยนะ เสร็จแล้วก็ห่อหุ้มแป้งให้มิดชิดนะคะ เวลาอบช็อกโกแลตจะได้ไม่ทะลักออกมา ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้แล้วก็เรียงใส่ถาดไว้เลยค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตที่เลือกมาใช้ก็เหมือนเดิมค่ะ ใครกลัวจะหวานก็เลือกใช้ดาร์กช็อกโกแลตเปอร์เซ็นต์สูงๆ 70% ขึ้นไปนะ หรือถ้าใครกลัวจะขมเกินไปก็ใช้สักประมาณ 60% ก็กำลังดีเลย อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะ แต่แนะนำให้ใช้ดาร์กช็อกโกแลตแท้นะคะ ไม่ใช้ compound นะ ถ้าใครใช้ช็อกโกแลต compound หรือว่าช็อกโกแลตผสมเนี่ย เวลาอบออกมาแล้วเขาจะไม่ค่อยเยิ้มนะคะ ใส่ปริมาณมากน้อยแค่ไหนก็เอาตามชอบนะ ใครอยากได้ไส้ลาวาเยิ้มๆก็ต้องใส่มากหน่อยนะ แต่ว่าถ้าใครทำขายก็ระวังเรื่องต้นทุนด้วยนะคะ ถ้าวันไหนอากาศร้อนห่อแป้งเสร็จแล้วแล้วแป้งเขานิ่มนะคะ ให้นำไปแช่ตู้เย็นก่อนนำเข้าอบนะ พอทำจนครบทุกอันเสร็จแล้วเราจะนำเข้าอบที่ไฟบนล่าง 180 องศาประมาณ 12 นาทีนะคะ ตอนนี้คุกกี้ของเราก็อบเสร็จแล้ว เขาจะมีความนิ่มอยู่มาก เราอย่าเพิ่งไปย้ายไปยกเขานะ เดี๋ยวคุกกี้เขาจะเละ ทิ้งเขาไว้ในถาดให้เขาเย็นจนเซ็ตตัวเสร็จแล้ว ค่อยย้ายไปพักไว้บนตะแกรงนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุกกี้สอดไส้ช็อกโกแลตลาวาเยิ้มๆแบบนี้ อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ